มีช่องทางให้คุณได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ต้องหลบหนีอีกต่อไป ติดต่อได้ที่โครงการพาคนกลับบ้าน ณ ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอทุกแห่ง ให้อภัย ให้โอกาส นำพาชายแดนใต้สู่สันติสุขที่ยั่งยืน
เราอยู่ด้วยความจริงใจทำเพื่อเมืองไทยไร้คอร์รัปชันปปชใช่คนอื่นไกลมาผูกดวงใจสายใยสัมพันธ์ใครที่ทุจริต เขาผู้นั้นไม่ใช่พวกของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเบอรีตอปปช กับผมนายยุทธนาวิมลเมืองเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตนะครับประจำสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดยะลาท่านผู้ชมครับ สถานการณ์การทุจริตที่ผ่านมานะครับทางปปชพบว่า หน่วยงานที่ ถูกร้องเรียนว่ากระทำการทุจริตนะครับหรือว่าประพฤติมิชอบ เยอะที่สุดก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับปปชได้จัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะครับโดยมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือว่าภาคราชการภาคของเอกชนภาคของสื่อมวลชนนะครับ และก็ ทางท่าน เลขาธิการสปตนะครับท่านภานุได้มีนโยบายในการที่จะ สร้างการมีส่วนร่วมนะครับในการรณรงค์ส่งเสริมให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้จัดองค์กรในการที่จะต่อต้านหรือว่าแก้ปัญหาการคอร์รัปชันต่างๆนะครับจนเป็นการจัดโครงการองค์กรใสสะอาดจังหวัดชายแดนใต้นะครับและก็วันนี้เราจะมาคุยถึง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลองค์กรใสสะอาดของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับว่า มีนโยบายยังไงในการที่จะทำให้องค์กรท้องถิ่นโปร่งใส พัฒนาประชาชนมีส่วนร่วมใช้งบประมาณอย่างประโยชน์ประหยัดคุ้มค่านะครับวันนี้เราจะมาคุยกับทางท่าน นายกสมศักดิ์ศรีสมบัตินะครับนายกเทศมนตรีตำบลปะแตนะครับท่านเป็นนายกที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งขององค์กรใสสะอาดจังหวัดชายแดนใต้สวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ นายกครับ รางวัลนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ แทนองค์กรท้องถิ่นของยะลานะครับที่ที่เทศบาลปะแตได้รับรางวัล นายกรู้สึกยังไงบ้างครับกับการได้รับรางวัลนี้ครับนายกครับ
ครับ ก็ในส่วนของเทศบาลปะแตโดยเฉพาะผมเอง ก็มีความรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับ
ครับ
เพราะว่า เราถือว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดี
ครับ
ที่ทางสบต ได้จับมือกับปปชและก็สตง
ครับ
ถือว่าเป็น องค์กรหรือว่าเป็นหน่วยงานหลัก
ที่ตรวจสอบนะครับ
ที่ตรวจสอบ
ครับ
<laughs> อย่างเข้มงวดนะครับ จริงแล้วก็คือทางกับผมเองก็ตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาทำงานการเมืองตรงนี้ นะครับผมก็ นึกอยู่ในใจเสมอว่าเราจะทำงาน ให้คุ้มค่าแล้วก็เกิดความ โปร่งใสมากที่สุดนะครับพี่น้องประชาชน
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานต่างๆหรือการ ใช้งบประมาณต่างๆนะฮะเราจะ พยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ ได้เสนอโครงการหรือให้รับรู้ให้มีส่วนร่วมมากที่สุด
ครับ
เพื่อที่การทำงานของเราหรือว่าการที่เราใช้งบประมาณนี้ให้คุ้มค่าที่สุดและเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับ
ครับ คือตอนแรกนะครับองค์การประกวดองค์กรใสสะอาดเนี่ยนะครับ ก็ก็พยายามจะหาวิธีว่าจะประเมินยังไง จะแข่งขันกันยังไงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความเป็นธรรมเท่าเทียมกัน เพราะเรามีทั้งอบตทั้งเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาล นครและก็อบจนะครับ ทางทางปปชทางสบตทางท้องถิ่นจังหวัดทั้งสามจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางสตงเองนะครับ ก็ได้รวมคิดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ได้รูปแบบการประเมินของ
ครับ
ของปปชที่เขาเรียกว่าเป็นระบบประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับ หรือ ไอ ที เอ เป็นหลักในการที่จะมาประเมิน และก็แยกเป็นท้องถิ่นระดับกลางและระดับใหญ่นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งในการประเมินเนี่ยก็ก็เข้มข้นและก็ยากนะครับ นายก คิดยังไงถึงตัดสินใจจะส่งผลงานเข้าประกวดทางสปตครับ
ส่งใช่ไหมฮะ ที่จริงแล้วผมเองก็ ไม่ทราบเลยซ้ำไปว่าทางสวต
ครับ
แล้วก็ปปชสตงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
ไอ้โครงการโปร่งใสต่างๆเนี่ยเราได้ทำมานานแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
ทางทางท้องถิ่นจังหวัดหรือท้องถิ่นอำเภอเขาได้แนะนำมาว่าทางสวตปปชและก็สตงได้มีโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
ที่จริงแล้วทางจังหวัดทางอำเภอเขาได้มองเห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเทศบาลตำบลปะแตเนี่ย มีความ ส่วนมีให้ชาวบ้านมีมีส่วนร่วมมาตลอดแล้วก็เราทุกโครงการเราจะ เสนอให้อำเภอและก็จังหวัดทราบทุกโครงการที่เราได้ทำมา
อืมครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกโครงการที่เราได้ปฏิบัติหรือทำงานมาเนี่ยชาวบ้านจะรับรู้ทุกเรื่องทุกอย่างเพราะผมเองก็ ก็ชอบลงพื้นที่ด้วยนะโดยเฉพาะการทำโครงการต่างๆเราจะมีการประชาคม
อาครับ
ให้ชาวบ้านได้เสนอโครงการแล้วก็เสนอปัญหาต่างๆเราก็มารวบรวมแล้วก็ปัญหาที่ที่เร่งด่วนเราก็ดำเนินการ เราก็จะชี้แจงทุกๆวันศุกร์เราจะจะชี้แจงให้ชาวบ้านได้ทราบทุกขั้นตอนตั้งแต่การจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
จนถึง จบงานเราจะชี้แจงทุกอาทิตย์ทุกขั้นตอนในการให้ชาวบ้านได้รับทราบ
อันนี้คือจุดเด่นของเทศบาลเรา
ครับ ใช่ครับ
ที่ที่ได้ได้รับรางวัลใช่ไหมครับว่าการสร้างการมีส่วนร่วมให้กับประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นายก ตัวอย่างที่เห็นชัดๆของเทศบาลเราเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างครับนายกที่ว่าเรา สร้างให้การมีส่วนร่วมกับประชาชน
เหมือนเราจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยในพื้นที่เนี่ย โดยเฉพาะตำบลปะแตเนี่ยทางผู้ว่าก็ได้คุยมาตลอดว่าถ้าเกิดว่าไปใครไปเป็นประธานในประธานพิธีของ เทศบาลตำบลปะแตจะมีชาวบ้านมามีให้มีส่วนร่วมเยอะและชาวบ้านจะมาร่วมงานเยอะมาก
ครับ
เพราะเรา เราการบริหารงานของเราเนี่ยผมบริหารงานแบบแบบระบบกันเองครับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะ ไม่ไม่ใช่เฉพาะที่เทศบาลหรือผมลงพื้นที่ตามร้านกาแฟหรือมัสยิดอะไรต่างๆเนี่ยผมให้ชาวบ้านเสนอโครงการได้เลยและผมจะลงไปตรวจสอบแล้วก็พาช่างไปดู ตรงไหนที่ว่ามีปัญหาผมจะแก้ให้ทันทีเลยนะครับ
เมื่อกี้ก็เป็นเป็นภาพประกอบนะครับที่เห็นว่าก็เป็นท้องถิ่นแรก
ครับ
ที่เชิญปปช ไปให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่
ถูก
และก็ให้ความรู้ประชาชน เอานักเรียนนักศึกษาเข้ามาร่วมนะครับทั้งๆที่โอ้ปปชไม่ที่ตรวจสอบแต่เทศบาลปะแตก็เจ้าเชิญปปชไปให้ความรู้ชาวบ้านว่าทุจริตคืออะไรนะครับวิธีการร้องเรียนยังไงก็
ครับ ใช่ ถูกครับ
ถือเป็นจุดเด่นถือว่าเป็นการแสดงความโปร่งใส
ครับ
นะครับที่ที่นายกมีต่อมีต่อประชาชนนะครับที่ให้เข้ามามีส่วนร่วม
ครับเราก็ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากคือว่าเราอยากจะให้ จะทำอย่างไรให้พื้นที่ของผมที่ผมบริหารอยู่เนี่ยให้มีความโปร่งใสมากที่สุดก็คือทุกโครงการที่ลงในพื้นที่ปะแตจะต้องมาตรฐาน ที่สุด
ครับ
ก็คือว่าอยากจะให้ชาวบ้านเขามีความรู้ตรงนี้ไงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้องเรียนร้องทุกข์อะไรต่างๆเราอยากจะให้ชาวบ้านเขามีความรู้ตรงนี้มิฉะนั้นถ้าเกิดว่าโครงการหรือว่าเทศบาลหรือว่าทางหน่วยงานอื่นๆที่เขาลงในพื้นที่ถ้าเกิดว่าชาวบ้านเราเนี่ยไม่มีความรู้ตรงนี้
ครับ
ผมกลัวว่า โครงการที่ลงไปจะไม่ได้มาตรฐาน ทีนี้ผมอยากจะให้โครงการที่ลงในพื้นที่ผมเนี่ยจะให้มาตรฐาน
ครับ
แล้วก็โปร่งใสที่สุด
หลังจากที่เราทำมาตลอดใช่ไหมครับ
ครับ
นายกก็คุยกับผมนอกรอบมาแล้วนะเมื่อกี้ว่านายกก็ทำมาตลอดก่อนจะมีการประกวด
มา ครับทำมาตลอดครับ
และคราวนี้พอพอ พอเราได้รางวัลหรือว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วนะครับเราจะต่อยอดยังไงบ้างครับ โครงการใหม่ๆที่จะทำในปีหน้า
ก็โครงการก็เราก็มีอยู่แล้วในแผนอะไรต่างๆในเทศบาลเรามีแต่ก็คือว่าเราก็ต้องรักษาตรงนี้ให้ดีที่สุดก็คือแต่แต่เราไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเราก็ทำอยู่แล้วเราก็มีมีการทำงานของเราเป็นเป็นระบบอยู่แล้วก็คือเราจะต้องลงไปสอบถามชาวบ้านแล้วมีการประชาคมมีคณะกรรมการมีส่วนร่วมต่างๆในเรื่องของโครงการต่างเราจะมีการตรวจสอบอะไรต่างๆเราจะมีคณะชาวบ้านเข้ามา
ครับ ครับ
มาส่วนมีส่วนร่วมอยู่แล้วนะครับ
ทุกขั้นตอนของ
ทุกขั้นตอน
การซื้อการจ้างการทำโครงการต่างๆก็ดึงชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมได้แลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ถูกต้อง ครับและผมจะลงไปชี้แจง ทุกขั้นตอนตั้งแต่ก่อนก่อนจะอนุมัติงบประมาณพออนุมัติเสร็จก็มีการจะซื้อจะจ้างได้ บริษัทไหนก็แล้วแต่ผมจะชี้แจงชาวบ้านตลอดแล้วก็การดำเนินงานจะชี้แจงตลอด
ครับ
แล้วก็ให้ชาวบ้านไปตรวจสอบด้วยเวลาเวลามีเวลา ลงทำงานเนี่ยจะให้ชาวบ้านไปตรวจสอบตรงไหนที่ไม่ดีให้บอก
ครับ
อะไรโครงการไหนที่ว่ามันดูไม่มาตรฐานให้แจ้งแจ้งผมทันที
รางวัลชนะเลิศของสบตที่หนึ่งได้หนึ่งล้านบาท
ครับ
แล้วนายกจะเอาหนึ่งล้านบาทนี้ไปทำอะไรครับ
ก็ตอนนี้ก็คือผมได้ประชาคมชาวบ้านก่อน
อ่ะอ๋อก็คือสอบถามชาวบ้านก่อนว่าได้มาหนึ่งล้านบาทจะทำอะไรบ้าง
ครับโครงการนี้ ก็ได้ สอบใช่ครับครับผมเพราะว่าผมว่าเงินนี้ไม่ใช่เงินของของเทศบาลก็คือเงินของชาวบ้าน
ครับ ครับ
ทีเนี้ยผมก็เลยทำประชาคมเสร็จทีนี้ก็ได้สรุปได้ข้อยุติแล้วว่า ทำโครงการให้กับพี่น้องประชาชนที่ที่เดือดร้อนอยู่ ก็ทำเรื่องโครงการต่างๆก็เสนอสบตแล้วครับ
อ๋อเขียนเขียนเขียนไปกี่โครงการครับ
ของงบประมาณ โครงการเดียวครับผมครับผม
โครงการเดียวนะครับ ก็แล้วก็ถ้าเกิดสบตเขาให้มาก็ได้เอาไปดำเนินการ
ไปดำเนินการแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน
นะครับ ครับ
เร่งกรณีเร่งด่วนเลยครับ
อยากจะให้สอบถามนายกว่าบริบทในของท้องถิ่นนะครับ มันมีปัญหาเหมือนกันหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของเจ้าหน้าที่เองนะครับหรือว่าหรือว่าปัญหาต่างๆเอง
ครับ
หรือว่าโครงสร้างต่างๆเอง แต่ทำไมเราถึงสามารถจะบริหารจัดการให้มันมีความโปร่งใส ให้มันเกิดความประโยชน์ประหยัดคุ้มค่าได้ ถึงได้รับรางวัลนี้ได้ครับนายกครับ
ครับผม
อยากจะแนะนำแนะนำที่อื่นหน่อยครับ
ครับก็คือว่าก่อนอื่นก็คือเราต้อง บริหารในบริหารงานเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ของเราก่อน
ครับ ครับ
คือเกิดความเข้าใจก็คือเวลาประชุมเนี่ยผมจะเน้นตลอดเลยว่าการทำงานของเราต้องช่วยกันไม่ว่าเราจะเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยคือเราเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือต้องมาดูแลพี่น้องประชาชน มากที่สุดทีนี้ก็ก็เลยคุยกันปรับความเข้าใจอะไรต่างๆในเรื่องของการทำงานทีนี้ถ้าเกิดว่าภายในเราเจ้าหน้าที่ข้าราชการทั้งหมดถ้าไม่มีปัญหาเราสามารถที่จะดำเนินการโครงการต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนได้ ได้ได้มากเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ
อืมคือหมายความว่าเราก็ต้องปลุกจิตสำนึก
ปลูกจิตสำนึกให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ของเราก่อนอทีมงานก่อน
เจ้าหน้าที่ อ่า ว่าให้มีจิตสาธารณะนะ มีการบริการประชาชนที่ดี
ใช่ การทำงา
ใช่ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
น
เพราะว่า
สำคัญที่สุดครับ
เพราะว่า feedback กลับมาชาวบ้านรู้สึกว่าท้องถิ่นอาจจะไม่ได้รับการบริการที่ดีจาก จากท้องถิ่นต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดผู้บริหารนะครับ ปลุกจิตสำนึกว่า เออ เจ้าที่เรามีหน้าที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็ก่อให้เกิดการทำงานที่ดีขึ้นนะครับ แล้วท้องถิ่นอื่นนะครับนายกที่บางทีเขาอาจจะทำไป แต่ว่าเขาอาจไม่ได้รับรางวัลอย่างเงี้ย อยากจะให้นายกฝากถึงเขาหน่อยว่า ถึงแม้ก็ไม่รับรางวัล แต่ก็ทำไปก็อาจจะได้ประโยชน์กับประชาชนตรงไหนบ้างครับ
ครับ ครับผมก็พื้นที่อื่นก็ก็เช่นกันครับเราพยายามที่ ปลูกจิตสำนึกให้กับเจ้าหน้าที่ของเราหรือว่าการทำงานของเราเนี่ยให้เกิด ให้มีความสามัคคีเกิดความสามัคคีแล้วก็
ความสามัคคีใช่ไหมครับ
เรามีความตั้งใจที่ จะ จริงจริงใจในการแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านมากที่สุดโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดก็คือต้องต้องลงพื้นที่เองโดยเฉพาะผู้บริหารหรือไม่ว่าจะเป็นนายกรองนายกเองผู้บริหารเจ้าหน้าที่ปลัดอะไรต่างๆข้าราชการเราต้องสัมผัสกับพี่น้องประชาชนจริงแล้วก็เราต้องลงลงพื้นที่จริงเราต้องไปดูความความเดือดร้อนหรือความต้องการของประชาชน
ครับ ครับ
จริงๆนะครับ
ตอนนี้ผมดู ดูทางการร่างการร่างรัฐธรรมนูญนะครับเขาจะเขียนว่าการสร้างประชาชนให้เป็นพลเมือง
ครับ
เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมต่างๆนะครับกับหน่วยงานของรัฐนะครับในการที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาผลประโยชน์ของของ ประเทศชาติต่างๆการสร้างความเป็นพลเมือง นายกจะ มีนโยบายอย่างไรให้มันสอดคล้องกับ รัฐธรรมนูญที่ออกมาปีหน้าบ้างครับว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีนะฮะที่เขาได้ทำมาคือ การมีส่วนร่วมส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนี่ถือว่าเป็นเป็นดีที่สุดแล้วก็คือการทำงานไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกลางหรือว่าองค์กรเล็กๆในพื้นที่ในจังหวัดในจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็คือเราเป้าหมายก็คือต้องแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดคือต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ ในเรื่องของ การทำงานหรือของ งบประมาณอะไรต่างๆให้ให้พี่น้องได้รับทราบ ผมว่าจะดีที่สุดครับโครงการนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ
ในฐานะนายกเป็นผู้บริหารเทศบาลนะครับ
ครับ
ท้องถิ่นเราก็มีอำนาจอิสระในการทำงานต่างๆนโยบายต่างๆนะครับ
ครับ
สภาพปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเห็นในในใน ในท้องถิ่นบางบางแห่งนะครับว่า ได้เขียนโครงการมา เพื่อจะพัฒนาศักยภาพของผู้บริหารก็ดีของเจ้าที่ก็ดี แต่ดูในกำหนดการดูในโครงการแล้วนะครับ ไปสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับครับ
ซึ่งซึ่งในทางการจัดทำนโยบายสาธารณะนี่เขาเรียกว่า Public Wastage ก็คือหมายความว่าการกระทำที่สูญเปล่าไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอย่างเงี้ยนายกมองยังไงบ้างครับกับการที่ท้องถิ่นทำอย่างนี้ครับ
เราต้องวิเคราะห์นะครับในเรื่องของการศึกษาดูงานใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องวิเคราะห์ว่า สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยเรา เราไปแล้วมันได้ความรู้หรือเปล่าหรือว่าได้ไปแล้วมันได้เกิดการแก้ปัญหาในพื้นที่เราหรือเปล่าสอดคล้องกับพื้นที่เราหรือเปล่า
ครับ
โดยเฉพาะของผมผมเองก็วิเคราะห์ตลอดว่าเวลาเราไปดูงานเนี่ยหนึ่งก็คือ เรื่องปัจจุบันนี้เรื่องสถานการณ์ความไม่สงบเราก็ต้องดูว่า ตอนนี้เกิดความขัดแย้งในพื้นที่เราระหว่าง
ครับ
ศาสนาและศาสนาต่างๆเราพยายามที่จะพาพี่น้องประชาชนไปดูพื้นที่ต่างๆนะพื้นที่ต่างๆที่ระหว่าง
ครับ
ชุมชนไทยพุทธไทยมุสลิมเขาอยู่ร่วมกัน
ครับ ครับ
และทำไมพื้นที่เราทำไมต้องขัดแย้ง
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องคิดว่าช่วงนี้ช่วง เกิดอะไรเกิดความไม่เข้าใจในพื้นที่เราใช่ไหมเราพยายามที่จะพาพี่น้องประชาชนเราเนี่ย
ครับ
ไปดูสถานที่จริงแล้วก็สถานที่ต่างๆที่ ที่เขาอยู่ร่วมกันระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิมเขาไม่ได้มีการขัดแย้งเขาอยู่ได้
ครับ
นะครับแล้วทำไมเราต้องขัดแย้งด้วย
อืม
ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการแก้ปัญหาของเรา สร้างความสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนของเรา
ครับ คือพาไปดูให้มันเกิดประโยชน์พาไปเปิดโลกทัศน์พาไปดูวิถีชีวิตของ
นะครับ จะเกิดประโยชน์ วิถีชีวิตของชุมชนอื่น
ชุมชนอื่นที่มันมีหลากหลายวัฒนธรรมเหมือนกับเราเขามีหลายที่นะนี่ครับ
หลากหลายวัฒนธรรม ใช่ใช่
อยุธยาภาคกลางก็
อยุธยาภาคกลางก็มีอยุธยาแล้วก็ภาคใต้แล้วก็มีกระบี่มีสตูลพัทลุงสังครอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่คล้ายๆเรา
สตูล ก็อยู่คล้ายๆเรานะครับไทยพุทธคริสต์มุสลิมก็
ใช่ใช่ครับ
ก็อยู่ต่างกัน
กรุงเทพปทุมธานีก็มีครับใช่ครับ
ครับ ก็ถือว่ามีตัวอย่างสุดท้ายแล้วครับนายกครับ
ครับ
อยากจะฝากโครงการหรือว่ากิจกรรมต่างๆของเทศบาลหน่อยครับให้กับประชาชนที่ตามรายการเราอยู่ครับนายกครับ
ครับก็ทางเทศบาลเองก็ได้จัดโครงการเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการแม่ไม้โครงการเข้าสนับสนุนอะไรต่างๆแต่วันที่ยี่สิบที่จะถึงนี้ยี่สิบพฤษภาคมนี้ทางเทศบาลเองก็ได้ ทำโครงการ โครงการ ปนัดให้น้องก็คือโครงการเด็กเด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้านะครับเพราะว่า ทางเทศบาลเองเป็นเป็นโครงการต่อเนื่องที่จะประชาสัมพันธ์ก็คือทางเทศบาลร่วมกับ หน่วยงานต่างๆหรือ พรรคพวกกันก็คือเราพยายามที่จะขอความอนุเคราะห์ เป็นเป็นเป็นทุนการศึกษานะครับซึ่งทางเทศบาลเองก็ได้จัดโครงการในวันที่ยี่สิบนี้ก็มีเด็กทั้งหมด เกือบห้าร้อยท่านด้วยกัน เพราะว่าช่วงนี้ช่วงจะเข้าเดือนปศแล้วก็
ครับ
วันฮาริรายอเราพยายามที่จะมอบทุนตรงนี้ให้เขาได้ ได้ ใช้จ่ายในเรื่องของเดือนรอมฎอนแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่และกิจกรรมก็คือ มีกิจกรรมก็คือมีมีอานาซิดมี ศีละแล้วก็มี อะไรนะนักร้องดังจากกรุงเทพลาบานูนมาร่วม
อ๋อ อ๋อ ครับ
แล้วก็มีมอเตอร์โชว์ที่นี้ผมขอ ขอความอนุเคราะห์จากพรรคพวกเอารถมารถนำเข้ารถหรูนะ
ครับ
ราคาตั้งแต่สี่ล้านขึ้นไปจนถึงเจ็ดล้านแปดล้านก็มาโชว์ด้วยวันนั้นวันงานก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ได้มาสัมผัสแล้วก็มีบิ๊กไบค์มีมอจักรยานอะไรมาโชว์ให้ให้ในกิจกรรมวันนั้นก็คือตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีจิตศรัทธาอะไรต่างๆที่จะ
ครับ
บริจาคให้กับเด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
จากพื้นที่ของตำบลปะแตครับผมก็เชิญเชิญชวนทุกท่านครับ
ก็ขอเชิญเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับที่ว่าง วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ ไปดูไปดูรถหรู ไปดูลามานูน แล้วก็ไปมีส่วนร่วมในการบริจาค
ครับ
ทรัพย์สินต่างๆให้กับผู้ด้อยโอกาสเด็กเยาวชนผู้ยากไร้ที่ที่เทศบาลตำบลปะแตนะครับ วันนี้ครับผมยุทธนาวิมลเมืองนะครับ กับท่านนายกสมศักดิ์ศรีสมบัตินายกเทศมนตรีตำบลปะแตก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับทั้งผมและผู้ดำเนินรายการครับผู้ดำเนินรายการก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่ด้วยความจริงใจทำเพื่อเมืองไทยไร้คอร์รัปชันปปชใช่คนอื่นไกลมาผูกดวงใจสายใยสัมพันธ์ใครที่ทุจริต เขาผู้นั้นไม่ใช่ผู้